สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ผมรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เอพลังจิตอาจารย์เอตาทิพย์สินแสผู้ตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณให้กระทรวงกลาโหม ก็กราบสวัสดี
ครับ
คุณลุง อ่าคุณลุงท่านเป็นเภสัชกร
ชื่อศิริศักดิ์ ธานี
เภสัชกรศิริศักดิ์ธานีใช่ไหมฮะป๋าแล้วก็ปัจจุบันป๋าอายุเท่าไหร่แล้ว
ธานีครับ เจ็ดเจ็ดสิบเก้าปี
เจ็ดสิบเก้าแล้วก็ คุณลุงก็เคยเป็นอ่าเขาเรียกว่าเลขา
เลขาฝ่าย ฝ่ายหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของท่าน ท่านรัฐมนตรีมารุต บุนนาค
เลขาฝ่ายหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของท่านมารุตบุญนาค
ครับ
ท่านเป็นประธานอะไรนะป๋า
ประธานรัฐสภา
ประธานรัฐสภาและเป็นประธานวุฒิสภาด้วยนะป๋า
แล้ว เป็นเป็น
เป็นประธานวุฒิสภาด้วย
แล้วนักที่สาธารณสุขรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุข
อ๋อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขป๋าก็เป็นเลขาท่าน
ฝ่าย
ฝ่ายการแพทย์อะไรประมาณนั้นใช่ไหมป๋าแล้วป๋าดำรงตำแหน่งเขาเรียกซีอะไรนะป๋า
ฝ่าย ที่สิบครับ
ซีสิบก็เทียบเท่าอธิบดีใช่ไหมป๋า
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วป๋าก็ปลดเกษียณแล้วใช่ไหมฮะ
เกษียณ
แล้วป๋าก็ อยู่ในเขาเรียกว่าอย.เหรอป๋า
ยุอยสำนักงาน สำนักงานคณะกรรมการและยา
โอ้ป๋าป๋าป๋าก็ตอนก่อนอยู่ในอย.
ครับ
ก็สี่สิบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมป๋าอ๋อ
ครับได้ที่สิบที่นั่น
อ๋อได้สี่สิบที่นั่นแล้วก็อันนี้ก็คุณหลาน
ขึ้นหลาน
โอ้เดี๋ยวก่อนก่อนคือก่อนอื่นก็เรียนป๋าเมื่อกี้ทำให้อ่าภรรยาป๋าแล้ว
ครับครับ
ท่านด็อกเตอร์ใช่ไหมฮะท่านคุณป้าเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวผมทำให้คุณลุงต่อ
ครับ
ก่อนอื่นก็ก็เรียนคุณลุงว่าผมไม่ใช่หมอนะ
ครับ
ผมจะทำพิธีว่าใครเขาต้องการให้ผมไล่ผีแก้ไสยศาสตร์ส่งเจ้ากรรมนายเวรผมก็จะอาราธนาสมเด็จองค์ปฐมอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ผมช่วยฟรี
ครับ
ก็ขออนุญาตคุณลุงกับคุณน้องนะฮะเดี๋ยวทำให้คุณน้องด้วย
ครับ ครับ
ก็ลงโซเชียลเป็นวิทยาทานนะครับ
ครับ
ครับกราบขอบคุณครับอ่ะคุณลุงเป็นเป็นอะไรมาฮะปวดตรงไหนเจ็บตรงไหน
ยกไม่ขึ้นติดไหล่
เขาเรียกเป็นอะไรฮะทางทางการแพทย์นะฮะ
ไหล่ซ้าย ไหล่ติด
ไหล่ติดโอเค
ด้านซ้ายมือ
แล้วก็ตรงไหนอีกฮะลุง
ก็เป็นสโตรก
เป็นสโตรก
ตีบ
โอเค
สมองตีบ
เขาเรียกสมองตีบใช่ไหมฮะคุณลุงแล้วเป็นอะไร
ครับด้านซ้าย
การพูดระบบการพูด
ไม่ชัด
พูดไม่คล่องไม่ชัดและเป็นตรงไหนอีกฮะ
โรคไต
เป็นโรคไต
โรคไตเป็นแต่กำเนิดโรค
อ๋อโอเค
ไตพิการ
ไตพิการ
แค่นั้นแหละ
โอเคแล้วถ้าลุกนั่งอันเนี้ยมันมันนั่งลำบากไหมลุง
นั่งลำบาก
งั้นผมขออนุญาตคุณลุง ลุกแล้วนั่งอีกทีได้ไหมฮะลุง
ได้
อ๋อมันต้องจับใช่ไหมฮะลุง อ๋อ มันการเคลื่อนไหวช้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ อืม แล้วก็ลุกขึ้นไปอีกเดินได้ไหมฮะลุง มันจะยาก
ก็ ก็ยากเลย
โอเค มันยากโอเคงั้นจะไม่ต้องลุกก็ได้ฮะลุก อ๋อมันต้องจับนู่นจับนี่
อืม
โอเคงั้นผมขออนุญาตทำพิธีคุณลุงแล้วกันนะ
ครับ
ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาต เมื่อกี้เมื่อกี้เอามีดหมอหลวงพ่อฤาษีดำทำพิธีคุณป้าไปแล้วนะฮะผมขออนุญาตใช้มือใช้อะไรทั้งตัวได้หมดนะฮะคุณลุง
ครับครับ ได้หมดได้
เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้มือใช้เท้าใช้อะไรได้ยากนะลุงนะเดี๋ยวนี้เอามีดหมออันนี้เขาเรียกมีดหมอหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม
อืม
นะฮะท่านจะสักยันต์ไว้หมดเลยฮะคุณลุง
อืม
เนี่ยทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตสื่อก่อนนะว่าเป็นตรงไหนนะ โดนอะไรนะ อาจารย์อ้อจดเลยนะคุณลุงเขาติดบน ติดบน ต้องไปชำระหนี้สงฆ์พันหนึ่งวัดไหนก็ได้บอกว่าลืมแก้บน แค่นั้นอันนี้หนึ่งเรื่องอันดับสอง ผมขออนุญาตนะลุงนะ งั้นทำสักพันสองได้ไหมลุงวัดไหนก็ได้อาจารย์อ้อจดแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดบอกว่าลืมแก้บน
ได้เลย
ก็ ไปใส่ตู้ชำระหนี้สงฆ์วัดไหนก็ได้ป๋าแล้วก็อุทิศเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวผมจะทำพิธีแล้วนะป๋า เอาละ ก่อนอื่น การเดินของป๋าก็ปกติแต่ไหล่มันติดอยู่
ติดนะ
โอเค เนี่ยผมดูเจ้ากรรมนายเวรก็เกิดจาก เหมือนเราติดบนแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมเก่าอ่ะใช่ไหมฮะลุงเขาที่เขาสิงอยู่ในตัวเนี่ยเขาก็เดี๋ยวผมบอกเล่าแล้วว่าจะให้คุณลุงจะไปทำบุญให้
อืม
ให้เขาออกจากตัวมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องสิงแล้วใช่ไหมไปเกิดเดี๋ยวลุงทำมันก็ไปเกิดเป็นพรหมเทวดาดีกว่าแล้วผมขออนุญาต อาจารย์อ้อหมอนอันไหนดีอ่ะ
ให้หมอนั่งก่อนก็ได้
นี่ได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
คุณลุงนอนคว่ำหน่อยได้ไหมอ่ะ
จี้ลุกออกมาดีไหม
ไม่เป็นไรฮะคุณลูกคุณลูกก็นั่งสบายๆเออนั่งสบายๆอ๋อก็หัวไปทางนี้ป่ะ
คว่ำนะ หัวไปไหน
หัวไปทางนี้ป่ะ
เอาไว้ไปทางพระ
เออหัวไปทางพระอ่ะ
นั่งก็ได้ลูกตั้งนี้ได้
เดี๋ยวจะทำพิธี
ได้ได้นั่งนี้ก็ได้ลูก
ส่งเจ้ากรรมนายเวรให้นะลุงเนาะ
ยิงไปเลยลูก
ผมขออนุญาตเอาเอา
เอาเลยครับ
เออเอาเท้าวางได้ไหมลุง
ได้ได้ครับ
ได้ค่ะได้
ขออนุญาตนะฮะคุณป้าฮะขออนุญาตคุณป้าลงโซเชียลมีเดียทานด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ เอาละผมเสกทั้งตัวแล้วนะคุณลุงเดินเลย ลุกขึ้นเลยขึ้นลุกขึ้นเองเลยลุง นั่นแหละเสกไปทั้งตัวแล้ว นั่นแหละ นั่นแหละคุณลุงเวียงไหลขึ้นไปเลย
เออหายเว้ย
นั่นแหละเห็นไหมเจ้ากรรมออกหมดแล้ว
หาย
ลุงเวียงอย่างสูงสูง นี่เห็นไหมแป๊บเดียว เสกแป๊บเดียวหายเลย คือเจ้ากรรมเขาสิงอยู่ไงฮะในตัวผมผมบอกเล่าเขาแล้วแล้วอุทิศให้เขาแล้ว
ครับ
ขอบารมีสมเด็จองค์ปฐมกับบุญกรรมฐานผมมาอุทิศให้แล้วก็ออกหมดแล้วลุง เป็นมากี่ปีแล้วฮะลุง
เป็นหลายปีแล้วนะ
นั่งก่อนนะ
หลายปีไหน
เออลุงยกดิโล่งไหมฮะ
โล่งแล้ว
จบแล้วนะลุงไม่เป็นไรฮะท่านท่านเสกให้หลวงพ่อฤาษี เสกให้ลุงเออพุทธคุณแรงนะลุงยกสูงสูง นี่เป็นไง เนี่ยก็คือปัญหาเกิดจากผีสิงเจ้ากรรมนายเวรสิงนะฮะ เราก็
เคยเล่าให้ฟังนะ
อ๋อครับครับครับ
เคยไปเคยไปลำปาง
เคยเป็นลำปาง
นะหมอ
หลวงพ่อเกษม
ไม่หลวงพ่ออะไรครูบาน้อยอะไรเนี่ย
ครูบาน้อย
อ๋อ
ครูบาอะไรที่ว่าไปทำพิธีเขาดูให้บอกว่า คือว่าทำไมเป็นสิงอะไรสิงอยู่เขามี มีเรียนเด็กสิง
อ๋อ
ผมเลยถามเอ๊ะใครวะ ทำไมเราเรียนฟิลิปปินส์
อ๋อ
ทำแท้งบ่อยเพราะว่าเพื่อนมาเพื่อนมาขอ
อืม
เพื่อนมาขอหมายถึงว่า พวกนั้น
เพื่อนไปทำเด็กฟิลิปปินส์หรือพวกที่ไปเรียนฟิลิปปินส์
ไม่ใช่ เป็นเป็นเมียพวกคนไทยกันเนี่ย
คนไทยด้วย
อ่า
แต่งงานกันเสีย
กัน
ครับ
เพราะมันตั้งท้องพระได้ที่ไหนใช่ไหม
อืม
มันก็มาหาเราเป็นเภสัชอีก
อ๋อ
เราก็จะเราก็
แล้วก็ให้ยา
ให้ยาเพื่อนเขาเป็นร้านขายยา
อ๋อ
ทำแต่งหลายคนนะ
อ๋อ
คนไทย มากลับมาเมืองไทยไม่รู้จักเราเลย ไม่รู้จักเราเลย
เขาก็เลยบอกวิญญาณเด็กมาสิง
เออตามมา
ก็ออกมาหมดแล้วฮะ
ให้เราฆ่า
เขาอ้างกันนะเขาอ้าง
แต่ก็แต่ก็เหลือแต่คุณลุงต้องรีบไปทำบุญไง
พวกนี้ไปทำนะ
โอ้
พรุ่งนี้ไปไปวัดอาวุธนี่แหละ
ทำให้ไวฮะ ไม่ต้องมาสิงในตัวเรา
อืม
นี่แล้วอันนี้ผมหายมะเร็งผมหายไหม ตอนนี้
อ่าเสกให้หมดแล้วฮะป๋าเสกให้หมดแล้วไม่ต้องไปกังวลแล้ว
โอเค
ก็งั้นป๋าโอเคแล้วนะ
โอเคครับ
ศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เก้าสิบแล้วนะ
เก้าสิบแล้วคุณป้าศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นโล่งยัง
สบายสบาย
นี่ยังติด
อ่าโล่งแล้วนะฮะ
ติดตรงนี้ติดตรงนี้อยู่ นี่มันยังติดอยู่นะ
มันยังติดอยู่มามาซ้ำให้หน่อย
ไม่เป็นไร
นี่ตรงนี้
ซ้ำให้หน่อย
นั่งห่างๆออกมา เอาหมอนพิงออกมา
นี่เลย นั่งอย่างนี้ป๋าอยู่เฉย
ที่
อยู่เฉยนะอย่าขยับนะป๋า นี่มีดหมอหลวงพ่อกลวยนะ
ใคร พ่อโทรมาพ่อ
โอ้ย
โทรมาว่าไง ศูนย์ห้า
เอาละเป็นไงป๋า
เออดีขึ้นเยอะ
อ่าเสกให้ละ
ดีขึ้นเยอะ
ไปกินชอบ
ลงเลยไหมป๋ายกขึ้นสูงเลย
เดี๋ยวไปกินข้าวเย็นบ้าน
ไม่
นี่
ป้าอ้อย
ปกติ
แล้วป๋าลองนั่งขึ้นนั่งลงขึ้นไวเลย
จะไหว
เสกทั้งตัวหมดแล้วป๋าไม่ต้องไปกลัว ยกเครื่องใหม่แล้ว น่ะเห็นไหม ไวเลยไหมล่ะ อ้าวเห็นไหม คุณป้าได้หนุ่มกลับบ้านแล้วนะเนี่ย ดีไหมป๋าดีไหมป๋า
ดีแล้วครับ
happy นะป๋าลองแกว่งมือกันเป็นไงงาโล่งเลยเห็นไหม
ปกติตรงนี้มันลำบากนะ
อ่าปกติตรงนี้ลำบากตอนนี้โล่งเลยไหมป๋า
ลำบาก ลงเกือบหมดแล้ว
อ๋อไม่ต้องทำอะไรแล้วไปทำบุญก็พอแล้ว happy นะป๋านะ
ครับ
ครับกราบขอบพระคุณครับกราบขอบคุณครับ
ก็พรุ่งนี้เช้าก็พรุ่งนี้เช้าก็
กราบขอบพระคุณครับ